ตัวเองดูท่าเดินเขา
เฮ้ยเราสามคนเลยอะ
ดูท่าเดินเขา
ด้วย
เฮ้ยเจ๊ตีขาเดี๋ยวนี้โดดดัง
เร็วปั่นเร็ว
มึงดู กูเดินก่อนกูเดินเนี่ย
เดี๋ยวตอกแตกให้ตอกแตกตอกแตก
ตึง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 
โอ้ แคทวอล์กไป
ตึงตามมาตามมาตามมาตึง
อ่ะตาม
ตึงตึงตึง
เฮ้ยเฮ้ยไปด้วย
วิ่งทำไมวิ่งทำไม
อย่าวิ่งดิ
แม่มาแม่มา
อย่าวิ่ง
กำลังไปกำลังไป
อ๋อ มีด
มึงตายดีเด้อีบ้าว้ายผัวมันมา ผัวมันมาช่วยด้วย
โตแล้ว
StardewToon น่าสงสารน่าสงสารที่สุด ทำไมหันมันไม่หาห้องเร็วเหมือนเซอร์บ้างวะ
เศร้าเศร้ามากเศร้าแล้วเศร้าไม่ไหวแล้วเราให้ป๊อกแม่ไปแล้ว
ป๊อกเป๊ก มาแล้ว แจ๊ดเปลี่ยนมาดีเปลี่ยนมาเร็ว
ทำไมก็จะเล่นตัวเนี้ยเอาเล่นปอกแป๊กเหรอ
เซเลอร์ป๊อกแป๊กเร็ว
ได้
โอ้โห
บอกมันนี้ปอกแป๊กพีซบอกมันปอกแป๊กพีซนี่เช่าหัวมาปอกแป๊กอะไรเงี้ย
ไปแกเช่าหนูมา อาโซเย่
เจ๊ลองพูดแบบคำแบบเมื่อกี้ใหม่ดิ
พูดไม่ได้ พูดไม่ได้แล้วพูดได้ครั้งเดียว
มันจะไม่เหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย
ปอกแป๊กดี
โอ้ตายแน่เลยอ่ะเล่นบอกแบงอ่ะ
เอาไงดีอะ
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนก็เปลี่ยน
ไม่ทันแล้ว
โอ้ยกดไม่ได้อะกดไม่ได้
หายไป
ก็ไม่ได้เหมือนกันไม่ทันแล้วว่าโอ้โห
เฮล ช่วยด้วย
โอ้ยนี่มันมัดมือชกนี่หว่าโอ้โถ
เขาบังคับหนูอะเขา ขู่เข็นอะเขาไม่ให้หนูเปลี่ยน
สำหรับคนที่ถามว่าพี่แจ๊คครับเติมเงินเซิร์ฟจริงยังไงจะเติมผ่านร้านนี่นะช็อปโปรเกมเมอร์น้องในเพจอ่ะจะเคยแปะลิงก์ไว้ใน คลิปที่จะสอนเติมเงินแล้วนะเดี๋ยวจะมาแปะให้อีกเนื้ออยู่ไหนหา
อุ้ย
ตอกแตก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 มาปั่นด้วยแล้วค่ะคนนี้ใครวะเนี่ยเอา
พูดไม่ทัน
forward เหรอสวัสดีค่ะพี่ปั่นด้วยค่ะ
มีคนอยู่แถวนี้ปะเนี่ยอ๋อ
ปั่นด้วย
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก่อนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกูเคี้ยวเนื้ออยู่เลยพวกกูป๊อกแป๊กดิ
อยู่ไหนแล้ววะ มันเดินมาแล้วอะ อีแบ็คไวท์มันเดินมาแล้วอะ
เดี๋ยวมึงเจอป๊อกแป๊กมีปืนเดี๋ยวมึงเจอป๊อกแป๊กมีปืนอีโปรโมทต้องโดนตบนี่ใครเนี่ยนี่มึงใครมึงใครนี่ครูมึงใครใครตัวปลอม
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย เฮ้ย เจ๊ อะ ผูกมือให้ด้วย ตัวปลอมอะไรแล้วก็สีเหมือนกันแน่
โอ้ โอ้
เอาเหรออันนี้แบบนี้
เขาไม่ได้ตามป๊อกแป๊กเขาตาม forward ไปแล้วเขาตามเด็กชายสมภพไปป๊อกแป๊กปั่นต่อ
โอเคเราโดนเนื้อเสร็จแล้วเราจะพูดได้
เฮ้ย
เฮ้ยเอามันค่ะเอามันมันอยู่ตรงนี้ค่ะพี่
ไหนวะโอ้ไปเจแม่งวิ่งทิ้งเลย
มันอยู่ตรงนี้ค่ะอีป๊อกแป๊กอยู่ตรงนี้ค่ะเอามันค่ะมันปั่นเร็ว
ตึกตักตึกตักอะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจมันอยู่ใครใครเปิดกล่องอะไปด้วยดิ
กูหาของก่อนกู
อุ้ยมันเดินมาแล้วอะชิบหายชิบหาย
มันอยู่ตรงนี้ค่ะพี่
อะไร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 
ชิบหายชิบหายชิบหาย
เฮ้ยเปิดอันนี้ได้อะไรเนี่ย
อะไร ได้กล่องกูไปทำลายเก้าอี้ก่อนแล้วป๊อกแป๊กไม่ปั่นไฟป๊อกแป๊กทำลายเก้าอี้
โอ้
เดี๋ยวนะ
เปิดกล่องได้กล่องอะ
มีชายนิรนามเดินตามหนูมาค่ะมัน
นี่เดี๋ยวมึงดู ป๊อกแป๊กซ่อมได้ซ่อมได้เป็นไงเป็นไง
ใครวะ อุ้ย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 
พังพัง อุ้ย อุ้ยใครอะใครอะ
ทำไมมันยืนมองทำไมมันยืนมองอย่างนั้นวะ
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
พี่เดินย่องแล้วนะเนี่ย
ว้ายมีคนโดนอ่ะ ไม่ฟันวะมันไม่ฟันวะทำไมไม่โอ้ยโดนแล้วหนึ่งทีอ๋อโดนแล้วหนึ่งป้าไงดีเราต้องใช้กล่องให้เป็นประโยชน์
ตรงนี้ใครปั่นอยู่ปั่นด้วยปั่นด้วยปั่นด้วยช่วยได้เขาเอง
ฮะใครปะเนี่ย
ใครอ่ะ
เฮ้ย
ตัวเองดูท่าเดินเขา
เฮ้ยเราสามคนเลยอะ
ดูท่าเดินเขา
ด้วย
เฮ้ยเจ๊ตีขาเดี๋ยวนี้โดดดัง
<laughs> เร็วปั่นเร็ว
กูเดินก่อนกูเดินเนี่ย
เดี๋ยวตอกแตกให้ตอกแตกตอกแตก
ตึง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 
โอ้ แคท
ตึง
<laughs>
วอล์กไว้
ตามมาตามมาตามมา
อ่ะตาม
ตึง
เฮ้ยเฮ้ยไปด้วย
ห้ามวิ่งสิ
ห้ามวิ่งห้ามวิ่ง
วิ่งแล้ววิ่งแล้วต้องวิ่งแล้ว
ห้ามวิ่งห้ามวิ่ง วิ่งทำไมวิ่งทำไม
อย่า อย่าวิ่ง
แม่มาแม่มา
เอามันมั่งค่ะเอามันค่ะเอามันค่ะ
ทำไมแจ๊ทำอย่างนี้อ่ะ
เธอเลิกช็อกเลยนะ
โอ๊ยมันว้าไปแล้วมันว้ามันว้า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 
เข้าไปในไม้ เข้าไปในไม้เข้าไปในไม้ หมอบหมอบหมอบ อ้าว
โอ้
โอเค
มันตามใคร
กูรอดแล้วกู
เอา
ไปอ่ะ
รอดกูรอด
หมอบไป
มันตามใครไปอ่ะ
อยู่ที่เขาอยู่ที่เขา
โอเคโอเคเดี๋ยวเขาปั่นต่อแล้วนะ
เฮ้ยโอ้ยกับโดน มันตีกับโดนด่าเขาว่าเอ้ย
กูแอบก่อน
ซ้ำเครื่องเดิมก่อน
ช่วยด้วย
กูแอบก่อนมันน่าจะไม่เห็นเรามั้งเนี่ยเราคือ
อุ้ยอุ้ยไม่ใช่ทางนี้
พุ่มหญ้าเอ้า แม่มา
เอาตัวเอง
เสร็จแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
แม่มาหากูแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
บ้านเล็กบ้านเล็กไปบ้านเล็ก
บ้านเล็ก บ้านเล็ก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 เก่าหรือบ้านเล็กใหม่หรือบ้านเล็ก
ใน ฟาร์มข้าวโพดฟาร์มข้าวโพด
ไปซื้อปืนไปซื้อปืน
เออโอเค
ไปซื้อปืนกัน
ฮะ ซื้อปืนอะไรเดี๋ยว
ไปไม่รอดแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เขาอยู่นี่ว่ะใช่ไหมพี่เขาอยู่นี่ว่ะ
ไปไม่รอดแล้วอ่ะ
เอาแจ๊ดอีแจ๊ดโดนแล้ว ตัวเองไปเลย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 
ฮะ มาซื้อปืนก่อน เดี๋ยวไปช่วยเองจะช่วยเจ้ยังไง
ฮะ
ช่วยดิช่วยต้องช่วยกูนะ
ต้องไปช่วยสิเอาเครื่องนี้ปั่นเสร็จแล้วดีกว่า
นานอ่ะเราต้อง left behind แล้วว่ะ
ไม่ได้ต้องไปช่วย
อย่า เราคือสามพี่น้อง
โอ้ยเครื่องระเบิดเลยหาย
<laughs>
ตัวเองซื้อปืนนะเขาจะซื้ออย่างอื่นไป
ฮะ
ซื้ออะไร
เขามีปืนอยู่แล้วเขามีปืนอยู่แล้ว
เขาจะวิ่งไวไป
แว่นตาดำให้หน่อยแว่นตาเมื่อกี้มันแตกแล้วอีหาเกชาตี
เขามีปืนอยู่แล้วแต่
มาแล้ว
โอ้โหเดี๋ยว
เขาซื้อปืนมาแล้ว
คนตาบอดใส่แว่นตาด้วยนะ
เรียบร้อย ดิฉันมีปืนค่ะดิฉันเป็นคนขายหวยที่มีปืนไม่มีคนเฝ้าไม่มี
ไม่มีคนเฝ้าปะเนี่ย
ไม่มีเร็ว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 
คนเฝ้า
เฮ้ยแม่งมาแล้ว
เร็วเฮลมี
ปอกแปกให้ ปอกแปกให้
เฮล
ตอกแตกตอกแตก
เฮลเฮล
มาแล้ว
มาแล้ววิ่งอยู่
เร็วเร็ว
มาแล้ว
ช้านิดหน่อย
เร็วสิอีหามีสามขาเธอวิ่งช้าจังเลยนะคะ
ช้านิดหน่อย เช่เช่คุณแม่เช่ฉากนี้คุณแม่
เร็วเร็วกูไปก่อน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 
ไม่ ไม่ไม่ก่อน
เกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นวะ
เกือบได้จาวูแล้วอีเวน
เดี๋ยว เดินไปเจอเจอฮันเฉยเลยแม่ง
วิ่ง
มันมาหากูแล้วนินแม่
วิ่งวิ่งเดี๋ยวบอกให้ เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้มีปืนอยู่อุ้ยมันลุม
ชิบหายชิบหายชิบหาย
มาสองตัว
แม่เจ๊มันลุมแม่
มาสองตัว
มันลุมแม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้า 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 นี่แหละ
เฮ้ย
โอ๊ย
เอ้ายิงติดคือ
โอ๊ยอะไร
ยิงติดคือยิงติดคือ
เอายิงไม่โดนเหรอ
เขาจะยิงเกชาเว้ยมันไปล็อกแบ็คไว้อะ
กูปั่นแล้วนะงั้นอะกูปั่นต่อไม่รอแล้วนะเอาแจ๊ดล้มอีกแล้วอะ
เขาจะยิงเกชามันไปล็อกแบ็คไว้ยิงติดคือเจ๊ลบความทรงจำเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย เขายังเหลืออยู่ปืนเขายังเหลืออยู่ตัวเองมาพร้อมเขาตัวเองมาพร้อมเขา
ฮะ
เราตายศพแรกอะ
ปืนเขามีปืนเขามีปืน
เขาตายแล้วนะ
เจ๊ผมมาแล้วเจ๊ผมมาแล้ว
ตายแล้วเหรอ
เร็วๆทันที
เจ๊ผมมาแล้ว
ทันทีเร็วๆทันที
กำลังไปกำลังไป
อ๋อ มีด
เร็ว
อ๋อ
ตามเฮล
อ๋อ
เอาของไปก่อนเบื่อ
มึงตายนี่เด้อีบ้าว้ายผัวมันมา ผัวมันมาช่วยด้วย
โอ้แล้วใครบอกไปข้างหลังค่ะฆ่ามันฆ่ามัน
ช่วยด้วย
โอ้โห
มันยิงแม่ค่ะมันยิงแม่
เดินก็เดินมาด้วยกันเจ้ เฮ้ย
ผัวมันตามคิวมา
เดินเรา เดินเฮ้ยเราเดินมาด้วยกันแน่ๆ
ผัวมันตามมาช่วยด้วยมันมาแก้แค้นไอเบียร์
ไปช่วยหาโทรศัพท์ก่อนหาโทรศัพท์ก่อน
อุ้ยเขาไม่ตามแล้วเหรออุ้ยตามอยู่ตามอยู่
ตามเขาเนี่ยอุ้ยไอ้หูหน้าไง
ไม่เขาหมายถึงแบ็คไว้แบ็คไว้มันตามเขาอยู่ พี่จะ
เอารอดแล้ว
warp เหรอพี่จะ warp ไหม warp ไม่ warp warp ไม่ warp
โอ้ย ช่วยด้วย
เอาอีนินโดนเหรอเดี๋ยวซื้อปืนก่อนกูหา
โอ้ย
warp ไม่
ปืนก่อนปืนอยู่ตรงไหนเนี่ย
warp warp ไม่ warp ไอ้จ้าไอ้จ้า
ชิต
กูหาปืนไม่เจอนิน
โอ้ย โอ้ยโดนอีกแล้ว
เอ้าใครเนี่ย
เอ้ามาทำไมมาทำไมจุกอยู่ จุกอยู่ ซื้อของเลยซื้อของซื้อของซื้อของเร็ว
ฮัลโหลค่ะอาม่าค่ะขอซื้อปืนหน่อยค่ะจะไปช่วยเครื่องค่ะ
เอานี่แจ๊ดเหรอ นี่แจ๊ดเหรอ
เออใช่ อาม่าค่ะปืน
เร็ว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 
ช่วยด้วยช่วยด้วยนั่งเก้าอี้อยู่
อยู่ไหนวะ เรามาช่วย
ฮิวเราด้วยฮิวเราด้วย แจ๊ด
ฮิวก่อน
แจ๊ดฮิวฮิวฮิวโอเคโอ้โหในที่สุดเอามันเธอไม่เก็บปืนก่อนล่ะ
เอาเหรอแป๊บนึง
เดี๋ยวโดนขโมยนะเดี๋ยวปืนโดนขโมยนะ
ฮิวก่อนกูเก็บก่อน
ช่วยด้วยยังไม่อยากตายตังค์ยังไม่ได้ใช้เลยโอ้โหรวยซะเปล่ายังไม่ได้ใช้ตังค์
เก็บสิ เออนะอะฮิวต่อ
ไป
เลย
ช่วยอีนินกันไปเร็ว
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยอีก2เครื่องเอง
จะทันไหมวะ ให้ คิวฮิวก่อนแล้วกันเดี๋ยวเขาไปช่วยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนตีตาย
มันลงไปแล้วว่ามันลงไปแล้ว
ไป
เอาแจ๊ด
ว่ามันขึ้นไวอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
แจ๊ดรอด้วยดิ
มาเร็วตีขี่คอมาเร็วเร็วจะทันไหมเนี่ย
เฮลมี โอ้ยตรงนี้มันสองตรงนี้แม่งสองตัวเลยโอ้ยไม่ก่อน
มีปืน มีปืน
มาแล้วมาแล้ว
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทันไหมวะ
เฮ้ยเพื่อนล้มอ่ะ
ทันไหมวะ
มาแล้วเนี่ย
ทันไหม
ไฟเออ
เร็วเร็ว
ไปเร็ว
ไฟเออ
เจ๊
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วย
เจ๊
เดี๋ยวบล็อกให้ไปบล็อกให้บล็อกให้บล็อกให้
แล้วไปเร็ว
ตามมาหน่อยตามมาหน่อย
คนไหนตัวเองวะซ้ายหรือขวาวะ
ไม่รู้มันมืดไปหมดแล้วอ่ะ
มืดเหมือนกันมืดเหมือนกันนี่เนี่ยปึกปักปึกปัก
อีนินมืดมนมากเลยค่ะ อีนินมืดมนมากเลยค่ะแม่ตอนนี้
ตรงนั้นหยุดหยุดหยุด
รอดแล้วนะรอดแล้ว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 
หยุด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 คนนั้นใครวะน่ะบ้านเล็กบ้านเล็กหยุดหยุดหยุดฮิว
ฮะ ฮะ เขาเองเขาเอง
เอาไม่ใช่เขาเหรอ
มึงจะโอ้
กลับบ้านแป๊บหนึ่ง
กูคือใครแล้วกูคือใครวะเนี่ย
มึงจะเข้าไปทำไมออกมา
เฮ้ย
ออกมาเร็วเร็ว
อย่าดันทางเดี๋ยวออกไม่ได้
เร็ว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 
อยู่บ้านเล็กเหรออยู่บ้านเล็กก่อนเดี๋ยวไปนะ
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยมืดไปหมดเลยเนี่ย
เออส่งสัญญาณหน่อยได้ไหมมองไม่เห็นบ้านเล็กเลยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวกดส่งสัญญาณให้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โหหาคนละโยชน์เลย
เฮ้ยเหลือเครื่องเดียวเองอ่ะโอ้ killer แม่งมัน
จะเสร็จแล้ว เออเครื่องเดียวเครื่องเดียว
สายเฝ้าหัวโซนูปอ่ะ
โหแล้วแบบ รู้สึก Black and White มันเดินเดินงงๆไงไม่รู้ว่ะ
ฮะแม่ไม้มันยังไม่ได้เดินเลยมันน่ามันเฝ้าอย่างเดียวเลยนะ
เอ้า มันยืนเฝ้าเหรอด่ะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วฮิวเสร็จแล้วอะ
เอาคิวหน่อยคิวหน่อยคิวหน่อยคิวเราหน่อย
ฮิวแจ๊ต่อฮิวแจ๊ต่ออยู่เฉยอยู่เฉยเออนั่นแหละ
ไอ้อีหานี่ติด
อีนิ นออกมา
เดี๋ยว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 
อีบ้า
ออกมา
เดี๋ยว
เฮ้ยเพื่อนจะตายแล้วนะเนี่ย
ช่างมันดิเรามากันสามคน
เดี๋ยวเขาจะไปซื้อ น้ำเขียวไปซื้อน้ำเขียวก่อน
เอ๊ะเอ๊ะเจ๊เอา
โอ้ย
เอา
ไอ้หานี่มันแกล้งไงฮะ
โอ้ ไม่ได้ไม่กดผิด
เขาจะติดเทอร์โบเขาจะซื้อติดเทอร์โบแป๊บนึง
เอาเจ๊
อะไร
อยากติด
ไม่อยู่
เจ๊อยากอยู่ข้างในนี้ตลอดกาลไหมฮัลโหล
อุ้ย
ออกมาดิออกมา
ซื้อติดเทอร์โบก่อน
ไม่
กดอยู่อย่างนี้แหละ
เอ้าผัวมันมาผัวมันมา go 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 go
จ้าเอ๋ สวัสดีค่ะว้ายมาเร็ว
เจ๊มัน เจ๊ไม่หิวอ่ะ
เอ้า มันมาโอ้ยโอ้ยคิวก่อนอะ
มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่หน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้าน
เอาไอ้เปิดแล้วว่ะเปิดแล้วว่ะอู้
คิวก่อนคิวก่อนคิวก่อน คิวก่อน
อู้เกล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 
ตรงนี้คิวกูหน่อย
อ่ะต้องวิ่งหนีก่อน
มันมามันมาแล้วมันมาแล้วมันมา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 
เจ๊มันมา
อุ้ยท่ออยู่หน้าเรือมีใครมีประแจไหม
ไม่เห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็นเรา
เกชาเกชา
หรือจะไปเปิดประตูก่อนดี
ประตูก่อนไหม
นะ
ท่ออยู่หน้าเรือนะท่ออยู่หน้าเรือ
ผัดกันป๊อกแป๊กหน่อยผัดกันป๊อกแป๊ก
เฮ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหกูตาย
10 วิ10 วิ10
ทำไมอ่ะ
วิ
เจ๊มันโอ้เกชามันเปลี่ยนเป้าหมายอ่ะอ๋อ
ฮัลโหลค่ะอาม่าอา
อ๋อ
มันมานี่เปล่าวะ
ม่าคะ ไม่บอกว่า อาม่าคะขอ
เอา
โอ๊ยมันว้ามา
ไอ้ค่ะ
โอ้
นี่ว่ะ
ปืนซื้อไม่ได้อ่ะซื้ออะไรดี
ช่วยด้วย
มันว้ามานี่อ่ะ
ช่วยด้วยเอาปืนมาเลยอยู่กลางแมปอยู่กลางแมปช่วยด้วย
เดี๋ยวกัน ปืนไม่มีปืนซื้อไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยประตูหน้าประตูหลังเรือเปิดแล้วประตูหลังเรือ
อยู่ไหนวะ
ช่วยก่อนช่วยก่อนอยู่
เปิดแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
กลางแมป
มาแล้วมาแล้ว
กลางแมปกลางแมปอยู่นี่
กำลังช่วยไอ้นี่ก่อน
วิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ วิ่งมานี่ วิ่งมานี่
อุ้ย โอ้
ฮิวหน่อยฮิวเราหน่อย
เอา
วิ่งมาเร็ววิ่งมาวิ่งมา
ฮิวกูหน่อยสิอีหา
โอ้ชิ โยนเอาปืนยิงมาทีเอาปืนยิงมาที
ไม่มีปืน
หยุด
วิ่งไปเอ้าโดนตัวเองเหรอชิบหายแล้วเขาไม่มีปืนอ่ะ
โอ้โห เออ บอกให้เอาปืนยิงมัน
ไม่มีปืน
เขาไม่มีปืน
ซื้อไม่ได้ ซื้อปืนไม่ได้ตังค์ไม่พอ
ทำไมไม่ซื้อปืนมาวะกูตาย
กูไม่มีปืน
ซื้อไม่ เฮ้ยไม่ตายไม่ตายได้อีกเฟสหนึ่งได้อีกเฟสหนึ่งเดี๋ยวไปช่วย
ได้เป็ดนะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวไปช่วย
แจ๊ดมาเร็วแจ๊ดมาเร็ว
มันไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เหรออ้าวชิบหาย
เฮ้ยอ้าวได้อีกเฟสหนึ่งกันเนี่ย
ได้
ได้ดิมาได้ ได้อยู่
ปล่อยปลาเค็ม
มาดิตีกูดิตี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 
เจ๊ เจ๊เรา
ไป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 
เจ๊อย่าบัง
อะไรอะไร
ประตู
ทำไม
แล้ว
เปิดแล้วหลังเรือเปิดแล้ว
ทางออกอยู่ไหนวะ
ไม่รู้กูไม่รู้
ทางออกอยู่ไหน
บังให้ใครดีวะเนี่ยหลังเรือเปิดแล้ว
หลังเรือ เขาตายแล้วเว้ย
ระวังใครอ่ะคิวเหรอ
10 10 10ไปเลยจ้ะ ไปแล้ว
โอ้โห คิวโดนว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขากลับไปช่วยเขามีตังค์กูรวยเดี๋ยว
ปืนมาซื้อปืนมาเร็วซื้อปืน
มีตังค์ใช่ไหม อ๋อช่วยด้วยค่ะ
ไอ้แบ็คไว้มันยืนเฝ้าหน้าประตูมึงเล่นเป็นปะเนี่ยฮัลโหล
อยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ย คิวต้องเพิ่งโดนเฟสแรกปะ
ใช่ครั้งแรกครั้งแรกเลยยังซิงๆอยู่เลยฮิวกันก่อนก็ได้
โอ้ 40 วิ 40 วิเหรอก้มก่อนกูใส่ย่อ นินอยู่ไหนอะนิน
อะเดี๋ยว โทรสั่งของอยู่ไปนี่
แบ็คแอนไวท์มันดักหน้าประตูอะ
ว่าไปแล้ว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 ว่าไปไหนก็ไม่รู้อะ
มาช่วยด้วยมาช่วยด้วย
อาเจ๊อยู่นี่เจ๊อยู่นี่อยู่นี่
ช่วยด้วยเพื่อนจ๋า
เพื่อนมันไม่ฮิวเหรอมึงฮิว
โอเคเดี๋ยวไปช่วยก่อนเดี๋ยวไปหาก่อนสวัสดีคิวลาก่อนเดี๋ยวมา
อ๋อ ขอฮิวหน่อย นี่เจ๊อยู่นี่
เอ้า
อยู่
โอ้ยวะ
อุ้ยมันกลับมาแล้ว
ตรงท้ายเรือ
ตรงหน้ากูเลยเอาอย่ามัน ไม่เห็นน่ะ
เฮ้ยอีก10 วิ10 วิ
นินพร้อมนะ ดึงพร้อมไหม
ได้ทันอยู่ทันอยู่ฮะอยู่ไกลเจ๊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 อยู่ทางซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
7 วิ
ไหนอะ
7วิ
ซ้ายมืออะอยู่
5
มึงคุยมาหากูสิ
นี่อยู่นี่
3
มันไกลมันไกล
1ช่วยได้แล้วอีสีมันกลับมาแล้วอีสีมันกลับมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวแม่ช่วยเองแม่ช่วยเอง
เจ๊ เจ๊ไม่หิวก่อนเด้อหิวเอ้ยเดี๋ยว
ไม่หิวกูมีนี่ปล่อยปลาเค็มอะ
เอานะเอานะ
วิ่งไปซาร่า
เจ๊หนี
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
วายวากลับได้
เขามีปืนเขามีปืนเขามีปืน
โอเคโอเคโอเค
ยิงมันยิงมัน
อุ้ยยังไม่ยิงยังไม่ยิง
ไปเออ ยังเหรอยังเหรอยังเหรอ
โอ้ my god
กูรอดไปเนี่ย
เจ๊วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไปแล้ววิ่งไปวิ่งไปบล็อกให้
ออกให้ได้ออก
วิ่งอยู่วิ่งอยู่โอ้
บล็อกให้บล็อกให้บล็อกให้บล็อก
มันวามามันวามา
ว้า ตีนะตายนะ
โอ้ยอ่ะ
โอ้
เออยิง
นี่
หน้าแหกไปเลยสมน้ำหน้าอีดอก
มัน
ออกเร็วๆออก
ไปเร็วประตูอยู่ไหนเนี่ย
ประตูข้างหน้า
มันไปแล้ว
โอ้ยมันเอาเอง
ประตูอยู่ในกระว่า
ข้างหลังโอ้โห
อ้าว
อย่าช่วยเราอย่าอย่า
Help Help
อย่า
ตีโคไปตี
ช่วยดูด้วย
ลุกเอง
โคไปตี
ไม่รีโค
ลุกเอง
โค
บจะคานออกจะคานออก
ลุกเอง
เออคันออกไปเลย
แหละ
จะคานออกเจ๊อย่าเพิ่ง อ้าว มันมาเอาคิวแล้วมันมาเอาคิวแล้ว
หยุดกูตีนะกูตีนะ นี่แน่
อ๋อ
หยุดหยุดอะหยุด
ไปฮิวกันก่อนก็ได้นะไปฮิวกันก่อนก็ได้
เจ๊เจ๊อยู่ทางนี้ทางนี้เจ๊อยู่ทางนี้
ฮิวได้อีกเฟสหนึ่ง
โอเคแล้ว
ทางหินนี่ทางหินนี่
เฮ้ยเฮ้ย มันวางมันวางมันวาง
เดี๋ยวฮิวเจ๊เดี๋ยวเจ๊ไปช่วยเจ๊ไม่เดี๋ยวเจ๊ไปช่วยก่อน
อ่ะเร็ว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 กูไม่มีปลาเค็มกูไม่มีปลาเค็มแล้วนะ
มันวางคิวเพราะว่าแถวนี้ไม่มีเก้าอี้แล้วแถวนี้ไม่มีเก้าอี้
เจ๊มันอยู่แถวนี้ปะเนี่ย
มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้มันอยู่หน้าประตูมันวนหน้าประตูอยู่
ไม่รู้
มันมืดจังอะมองไม่เห็นอะ
มันอยู่กับคิวมันอยู่กับคิวตอนเนี้ย
อุ้ยมึงยิงกูเร็วได้ไหมเนี่ยฮะ
เพื่อนมาว่ะเพื่อนมาว่ะ
ที่นี่ก็เร็วแล้วเอาไปก่อน
เอาไปก่อนเหรอกูไปช่วยกูจะไปช่วยยังไงเนี่ย
ได้เฟสหนึ่ง ได้ ก็ได้เฟสหนึ่งอะเจ๊ไปดึงได้
ไปฮิวกันให้เสร็จไม่ต้องมาหาคิวไม่ต้องมา
ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
ไม่ มองปลา
ไม่ต้องจะลุกเองแล้วจะลุกเองแล้ว
ต้องไปแล้ว เดี๋ยวมองให้ เดี๋ยวมองให้เดี๋ยวมองให้วิ่งไปวิ่งไป
มองให้มองให้เอา เอา
โอ้
เอามองให้มองให้เอา
โอ้โอ้
เออโอ้โห
เด็กโอ้
ลุกเองลุกเองไหมล่ะลุกเอง
แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย
ไปช่วยไปช่วยแล้วมันเอาไปช่วยไปช่วยเอา
เจ๊เดี๋ยวมันเราวิ่งทางเดียวกันเดี๋ยวก่อน
เอา ว้าวมาจุกอยู่เร็วๆเอา
มันกลับไปว่ะเจ๊ไปแตะไม่ได้ไปแตะไม่ได้เจ๊
เอาเร็วๆช่วยหน่อยช่วยหน่อย เร็วเร็ว
โอ้
คานออกได้ปะเจ๊คานไปได้ปะ
ช่วยอยู่จุกอยู่เอา เอา
คานอยู่คานอยู่
โอ้ไม่โคตรฮีโร่เลย
เดี๋ยวดิ
เขาคานอยู่
ไม่โคตรฮีโร่เลย
เจ้าได้ทีนึงได้ทีนึงว้าว
ไม่ต้องคิวคานจะคาน
มามึงแล้วนี่
เจ๊
เอา
เจ๊ไอ้มันหิวมันหิวเจ๊เจ๊หิวก่อนเจ๊
เอาคิวไปคิวก็ดิ้นหลุดอยู่ดีไม่เป็นไรไปฮิวกันก่อนฮิวกันก่อน
หิวก่อน
เดี๋ยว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 กูเร็วกูเร็วกูเร็วเร็ว
ฮิวกันก่อนเร็ว
ไปหลบ
เอาเก้าอี้ตรงนี้ดีกว่าเก้าอี้อยู่นี่เก้าอี้
หลบทางนี้ก่อนหลบ
เฮ้ยได้เฟสหนึ่งได้เฟสหนึ่งได้เฟสหนึ่งได้เฟส
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เขาโดนตีได้สองทีนะ
ว้า
มาแล้ว
เฮ้ยมันไปแล้ว
ไม่ได้
แม่มาอย่า
เต็งหนีเต็งหนี
โอเคโอเคหนีแล้วหนีหนี
เขามองให้เขามองให้วิ่งออกไปเลย
มองให้มองให้มองให้เร็ว
บอกให้หน่อยบอกให้หน่อยใครก็ได้บอกให้หน่อย
มองมองอยู่มองอยู่มองอยู่แล้ววิ่งเร็วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าว กูมองนะอย่านะกูมองนะมองนะ
กูมองกูมองแล้วกูมองแล้วกูมองแล้ว
มองนะมองมอง
Slow too slow too slow เอา
ทูซาโลทูซาโล
เชี่ย
เอาเอา
เอ้าเอ้า
เอาเอาออกอีก
<laughs> ออกแล้ว โอ้
ปวดหัวเลย
แล้วเพื่อนอะ
ไปดูแต้มเขาไปเนี่ยเขาแต้มโคตรโหด
รอดกี่คนวะเนี่ย 1 2 3 4 5อู้ได้อยู่นะ
ดูแต้มกูด้วยดูแต้มกูด้วย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง StardewToon ด้วยนะ และแจ้งข่าวนะคะ ตอนนี้คิวย้ายมา stream ใน Facebook Fanpage StardewToon เป็นเวลา 3 เดือนนะคะ ส่วนใน YouTube เนี่ยก็ยังลงคลิปปกตินะคะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย